สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หนูๆ ลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ตอนเช้าๆก็จะปล่อยน้องนกออกมาบินเล่นแบบนี้ละค่ะ ก็อัปเดตข่าวสารนกบ้านน้องปลื้มนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มออกไข่แล้วค่ะ เริ่มอ่า วางไข่กันแล้วค่ะท่านผู้ชม อืม ก็ฟักไข่ออกไข่แล้วก็นับไปอีก สิบแปด วันค่ะ <laughs> ตามสถิติก็ สิบแปด วันเป๊ะค่ะ นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ตอนเช้าๆก็จะปล่อยน้องออกมาบินเล่นกันเนาะ อืม ออกมาบินเล่นก็จะมีบางส่วนที่ได้ออกมาแล้วก็กลับเข้าไป ผลัดกันออกมาค่ะ สองกรงก็จะวุ่นวายวุ่นวายค่ะ บินกันละหึ่มละห่ำ มีความสุขได้ออกกำลังกาย โน่น เจ้านาย <laughs> ก็มาอัปเดตข่าวสารนกบ้านน้องปลื้มนะคะ ตอนนี้ลงรังแล้วหลายคู่ก็เริ่มออกไข่กันแล้วค่ะ ก็มาลุ้นกันนะคะ อ่าว่าจะได้ตามสเปคที่เราต้องการไหม ก็สำหรับกรงนี้นะคะก็คือน้องทิพย์ค่ะ อ่า น้องทิพย์ก็เป็นนก อ่า พิการเนาะ ก็ ก็หลายวันแล้วล่ะค่ะ อืม น้องตกใจ เสียงดังข้างนอก อ่า เขาก่อสร้างค่ะ น้องตกใจ มันก็เลยบินชนกรงแบบ อืม อาการแบบตื่นๆค่ะ ก็เลย เอ่อ ให้น้องเข้ามาอยู่ในบ้าน เปิดไฟอบให้น้อง อืม ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกค่ะ ก็พอดีมันหนาวๆก็เออ ให้น้องอยู่นี่แหละ ก็ดูแลกันไปเนาะ สำหรับนกบ้านน้องปลื้ม ห่วงใยใส่ใจดูแลกินอิ่มนอนอุ่นค่ะ สำหรับสโลแกนนกบ้านน้องปลื้มนะคะ สำหรับคุณนายอีหวึงหรือว่าคุณนายกีกี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่า น้องเป็น อ่า น้องหมาที่ทำหมันแล้ว น้องไม่ไปไหนค่ะ ก็อยู่แต่ในบ้าน อยู่เดินเล่นในหมู่บ้าน อืม อย่างมากก็ออกไปเยี่ยว ไปขี้ นู่นแค่หน้าป้อม หน้าป้อมนี่ก็เดินไปประมาณห้าร้อยเมตร ประมาณนี้แหละค่ะ นางไม่เคยออกไปไหนค่ะ เอาพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นหมาในกะลางั้นค่ะ หมาในกะลา ไม่เคยออกไปไหน ถ้าพาไปก็คือไปฉีดวัคซีน หรือว่าไม่สบายหาหมอแค่นั้นแหละค่ะ นางไม่เคยออกไปไหนเลยแหน่อย่าทะเลาะกัน อืม แล้วก็น้องเป็นหมาทำหมัน แล้วก็เป็นหมาที่เจียมเจียมเจียมตัวเนาะ มาอาศัยอยู่กับเรา เราก็เออดูแลกันไป น้องก็นอนเล่นอยู่หน้าบ้านค่ะ ได้ใต้ท้องรถ ทีนี้หมาในหมู่บ้านเขาหลุดมาค่ะ เป็นหมาดุ เป็นหมาที่เขาเพาะพันธุ์ลูกหมาขายค่ะท่านผู้ชม แล้วมันหลุดออกมา อืม หนึ่งในนั้นก็คือคุณนายกีกี้ของยายนี่แหละค่ะ ไปหยุมเอาใต้ท้องรถค่ะท่านผู้ชมค่ะ อืม แผลก็แบบเวอะเลยค่ะ กัดทะลุเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะอ้อนๆหน่อยค่ะ ใส่ลำโพง <laughs> เพื่อป้องกันการเลียแผลค่ะ อ้อน อ้อนมากเลยอ่ะ สงสารนางค่ะ ก็คุยเรื่องหมาทะเลาะกันไปก็เท่านั้นแหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไม่รับผิดชอบไม่อะไรเลยค่ะ เราก็ต้องเสียค่าอยู่ค่ายาดูแลหมาเราไปค่ะ หมาเราก็ไม่ได้ผิดนะคะ เขานอนเล่นอยู่หน้าบ้านใต้ท้องรถด้วยซ้ำไปค่ะ หมาเพื่อนน่ะ เป็นหมาดุด้วย เออ อเมริกันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ หลุดออกมา ดีไม่กัดเด็กๆ แย่จังเลย เนาะ สำหรับครอบครัวยายรักสัตว์ดูแลสัตว์ <laughs> เอ็นดูสัตว์ <laughs> ก็เป็นคนรักหมาเนาะ รักน้องหมาน้องแมวเอาง่ายๆค่ะ <laughs> ก็คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารให้ทราบกันนะคะว่าเออนกบ้านน้องปลื้มลงรังออกไข่แล้ว นับไปอีก สิบแปด วันค่ะ รอลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ตามสเปคที่เราต้องการไหม <laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เรากำลังจับคู่ให้ค่ะ เขากำลังอ่ะ จูจีกันค่ะ กำลังจูจีดูดีกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ คู่นี้ก็เป็นผู้แก้มเหลืองเมียแก้มเหลืองค่ะ อ่า ถ้าได้ลูกออกมาก็จะเป็นทั้งจะได้ทั้งผู้แก้มเหลืองและเมียแก้มเหลืองค่ะท่านผู้ชมค่ะ คอยลุ้นกันนะคะกำลังจีบกำลังดูดีกันเลยค่ะ ถ้าได้ออกมาก็จะได้ทั้งเมียแก้มเหลืองผู้แก้มเหลืองค่ะ
คุณตาค่ะ สามียายค่ะ <laughs> ผู้หลงใหลคลั่งไคล้นกเหลือเกิน
อ๋อ
นี่แหละค่ะ ถ้ามีปัญหาในการเลี้ยงลูกนก ในการเลี้ยงนกค่ะ สามารถสอบถามได้ค่ะ อ่า เฟซบุ๊ก ก็ พี่เต้าหู้น้องบอดี้การ์ดครับนะคะ หรือบอดี้การ์ดครับ อืม เฟซบุ๊ก นะคะท่านผู้ชมค่ะ คุณตาทำงาน ทำงานเสร็จแล้วก็เออไม่เห็นข้อความคุณตาก็จะตอบให้ค่ะ อ่า เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในการเลี้ยงน้องนกนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่า สอบถามได้คุณตาก็ไม่กักเหมือนยายนี่แหละค่ะ คุณตาใจดีแต่จะเสียงดังหน่อยนึง <laughs> ก็ชมนกเพลินๆไปเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็มา Update ข่าวสาร นกบ้านน้องปลื้มไข่แล้วนะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกทุกการสนับสนุนนกบ้านน้องปลื้มนะคะ
โอ้โห
นี่คุณนาย คุณนายซิเวอร์ คุณนายสามกษัตริย์
เรื่องอะไร มา มา
เหม็น เหม็น
มาจับกันไม่จับไปกันไปละเจอเจอแล้วมันเจอได้ที่ไหน
มันเห็นกล้องไม่ได้เนี่ย
ใช่เห็นกล้องไม่ได้ไปเลย มาลงมา จบสวยก็สวย สวยก็สวยสวยก็สวยอ่ะ มันสวยอ่ะ สวยก็สวยอ่ะสวยก็สวยอ่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการให้กำลังใจช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ ก็มาอัปเดตให้ทราบพอคร่าวๆกันนะคะความเคลื่อนไหวความเป็นไปของนกบ้านน้องปลื้มค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องให้ยายด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ความวุ่นวายตอนเช้าๆก็ประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ